ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงตรัสรู้ชอบได้ โดย พระองค์เอง ค่ำคืนนี้ขอมาเรียนธรรมะกันต่อ ก่อนอื่นใครมีอะไรสงสัยอยากจะถามก่อนหรือเปล่า ครับ อตัมมยตาทำไมอ่ะ อ้าวอ้าวอตัมมยตาคืออะไร อ่ะเรานี้มันก็ต้อง เกริ่นอย่างนี้ก่อนไหนๆก็ถ้าจะพูดเรื่องอตัมมยตาก็พูดเรื่อง
มา
อตัมมยตา นะ คำนี้ เราเรียกว่า เป็นธรรมะเถื่อน ธรรมะเถื่อนก็ได้ เพราะไม่มีการรับรอง ไม่มีการรับรองคราวนี้ต้องอ้างอย่างนี้ก่อนว่าทำไมถึงเป็นธรรมะเถื่อนไม่มีการรับรอง เพราะถ้าไปเปิดพจนานุกรม กี่เล่มก็ตาม จะรับรองไว้แค่ แปด ตา แปดตา ที่มันมีคำแปลมีอะไรต่ออะไรต่างๆคราวนี้เนื่องจากว่าอตัมมยตาเนี่ย มันอยู่ในบาลีแต่ว่าเนื่องจากความที่มันกำกวมนิดนึง บางทีมันก็เขียนว่า อกรรมมยตาก็มี อาธรรมมยตาก็มี แล้วอะนู่นอะนี่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีใครแน่ใจว่ามันเป็นคำไหนกันแน่ แล้วความหมายที่จะแปลมันก็ ไม่รู้จะแปลว่ายังไงดี ก็เอาเป็นว่าหลวงปู่พุทธทาสท่านก็เลย เอาคำเนี้ย เอาว่าเอาเป็นคำเนี้ย ไอ้ที่เหลือก็ถือว่า สงเคราะห์ลงในนี้ แล้วก็แปลออกมา คราวนี้เมื่อแปลออกมาแล้วอ่ะเดี๋ยวค่อยมารู้ความหมายกัน มันทำให้ ชุดธรรมชุดหนึ่งซึ่งเป็นชุดเฉพาะเลย นะเป็นชุดเฉพาะจะเรียกว่าเฉพาะเจาะจงไปที่สวนโมกเลยก็ได้ นะ เกิดธรรมะชุดหนึ่งขึ้นมานะเรียกว่าธรรมะ
เก้า ตา
เก้าตา <laughs> นะเป็นชุดพิเศษ แต่ว่าไอ้ธรรมะเก้าตาเนี่ยถ้าดูเผินๆนะ ก็เอาไว้ท่องเล่นสนุกสนุก เอาเหมือนเอาไว้ท่องเล่นสนุกสนุก แต่ถ้าดูโดยการปฏิบัติดูโดยความเป็นขั้นเป็นตอนของมันโดยเป็นปฏิจจะเป็นอิทัปปัจจยตาของมันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงจังมาก มันเป็นเรื่องจริงจังมาก เพราะว่าถ้าเราท่องกันเผินๆเนี่ยพระอาจารย์ตอนไปสวนโมกใหม่ๆก็น้องเนนท่องให้ฟัง น้องเนนท่องให้ฟัง บอก เราก็อะไรน้องเนนมีด้วยเหรอธรรมะแบบนี้ไม่เคยได้ยิน ทำไมหลวงพี่ไม่เคยได้ยินเหรอ บอกไม่เคยได้ยินน้องเนน สอนหน่อย <laughs> ให้น้องให้น้องเนนสอน น้องเนนสอนหน่อย น้องเนนก็ไล่มาทีละตาทีละตาทีละตา นะบางทีที่สวนแก้วสวนโมกเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าแม่แก้วตา เราเรียกแบบล้อๆกัน
อืม
เป็นแม่แก้วตา นะเป็นแม่แก้วตา นะคราวนี้ธรรมะอ่าแต่ในในในพจนานุกรมไม่ต้องไปหานะหาได้แค่แปดตา หาได้แค่แปดตาไม่ครบเก้าตา นะ แต่คราวนี้อ่ะก็มาดูกันอาจารย์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันสามารถจัดเป็นชุดได้ นะแต่ว่ามันสามารถจัดเป็นชุดได้ นะ จำได้ไหมที่เราเรียนไปแล้ว ดูแล้ว ดูแล้วเห็นใช่ไหม ดูแล้วเห็น เห็นแล้ว
รู้
เห็นแล้วรู้ รู้แล้ว
คิด
คิด คิดแล้ว
ละ
ละ ละแล้ว
หลุด
หลุด <laughs> ดูแล้วเห็นเห็นแล้วรู้ คราวนี้ดูแล้วเห็น เห็นอะไร เพราะนั้นเนี่ยดูแล้วเห็น มันก็จะต้องเห็นสิ่งที่ทำให้เรารู้
อนิ
ตามที่เป็นจริงก็คือเห็นหนึ่ง
อนิจจัง
อนิจจ
ตา
ตา ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่
ไม่เที่ยง
คราวนี้ นะ เมื่อเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้น
เป็นทุกข์
สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์
ทุกขตา
ทุกขตา สิ่งใดไม่เที่ยงเห็นไหมเราต้องทำความ
เห็น
ถ้าเธอยังเห็นอะไรว่ามันเที่ยงหรือยังอยากให้อะไรมันเที่ยง เมื่ออยากให้มันเที่ยง ก็จะเท่ากับว่าไม่เห็น
ทุกข์
ทุกข์ แต่ถ้าเห็นว่ามันไม่เที่ยง เราก็เห็นว่ามันเป็น
ทุกข์
ทุกข์ เพราะมันทนอยู่ไม่ได้มันทนอยู่กับเราไม่ได้มันจะต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อเห็นทุกข์ มันก็จะเห็นอะไร
อนัตตตา
เออเห็นความไม่อยากจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เป็นทุกข์ เพราะนั้นแม้แต่สิ่งดีๆสิ่งสวยงามเราไปยึดเข้าอยากจะเก็บเอาไว้กับเราให้มันสวยไปนานๆได้ไหม
ไม่ได้เจ้าค่ะ
ไม่ได้ เพราะนั้นมันก็จะเห็นอนัตตา
ตตา
อนัตตา นี่สามตาแรกดูแล้ว
อื
เห็น
ม
เพราะนั้นที่เราไปปฏิบัติกันขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอนั่งสมาธิอะไรต่างๆก็เพื่อวัตถุประสงค์เนี่ย ถามว่าทำไมถึงต้องปฏิบัติอย่างนั้น ขวาย่าง หนอ ขวาดับไปยัง อะไรกำลังเกิด
ตา
ซ้าย ซ้ายย่าง
หนอ
หนอ ซ้ายดับไปยัง อะไรกำลังเกิด ขวา
ขวา
เกิดดับเกิดดับการเกิดดับก็คือมันไม่
ไม่เที่ยง
มันไม่ คราวนี้ถ้าขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอกันอยู่อย่างนี้ โดยที่ไม่เห็นว่าขวาก็ดับซ้ายก็ดับขวาก็ดับซ้ายก็ดับขวาก็เกิดซ้ายก็เกิด ไม่เห็น เธอก็หนอกันไปทั้งชีวิต คราวนี้หนอ หนอนี่มันเป็นประโยคคำถามอะ <laughs> นะมันอาจจะเทียบได้กับวิจิกิจฉาก็ได้อะ แต่เมื่อไหร่ที่เธอขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแล้วเธอ อ๋อ <laughs> อ๋อ มันไม่
ไม่เที่ยง
เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์สิ่งใดเป็นทุกข์ไม่อยากได้ไว้เป็นของเรา
เป็นทุกข์
เธอเห็นแล้ว เมื่อเธอเห็นแล้วเธอก็
รู้
รู้แล้วเธอจึงค่อยนำมา
คิด
เพราะนั้นมันจึงเกิด สามตาชุดที่สอง สามตาชุดที่สองเพราะมันรู้ตรงนี้มันรู้หรือยัง เพราะมันเห็นแล้วมันก็รู้แล้วใช่ไหมคราวนี้มันรู้อะไรบ้าง
ธัมมัตถิต
ธรรมัต
ตา
ตตา เคยได้ยินไหม คืออะไร
ธรรมนิยามใจเป็น
คือความตั้งอยู่แห่ง
แห่งธรรมดา
ไม่เขาเรียกว่าความตั้งอยู่แห่งธรรมดา คือความธรรมดาเพราะนั้นความตายมันตั้งของมันอยู่ไหม
อยู่เจ้าค่ะ
ตั้งอยู่เป็น
ธรรมดาเจ้าค่ะ
เพราะมีใครไหมที่ special พิเศษไม่ตาย
ไม่มี
อย่างเช่นพระอาจารย์เนี่ย
<laughs>
special พิเศษไม่ตายไหม
อืม
เพราะฉะนั้นตาย ในความหมายที่เรียกว่า ละสังขารอย่างเงี้ยหรือว่า ไม่หายใจ อันนี้ทุกคน แต่ถ้าตายในความหมายว่า
ตายจากความเป็นความตน
นะในความหมายว่า จะต้องไปเกิดเนี่ย อันนี้ไม่แน่
<laughs>
<laughs> อันนี้ไม่แน่นะอันนี้ไม่แน่อาจจะ special ได้ นะเพราะนั้นถ้าตายในความหมายว่าไม่หายใจ เอาใส่ลงไปเผาอันนั้นโอเคทุกคนพระพุทธเจ้าก็ โดนเผา แต่พระองค์กลับบอกพระองค์ไม่ตายพระองค์ถึง ถึงเข้าสู่อะไร
อมตะ
อมตะ เพราะ ถามว่าทำไมถึงอมตะ ถ้ามีการเกิดต้อง
มีการตาย
ตาย แต่ถ้าไม่มีการเกิด
ก็ไม่มีการตายเจ้าค่ะ
ตรรกะง่ายๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากตายอย่าเกิด ถูกไหม
เจ้า
อ่าเพราะฉะนั้นเกิดมันก็เกิดได้สองอย่าง เกิดทางใจ กับเกิดทางร่างกาย ใช่ไหม ถ้าตรงนั้นไม่เกิดตรงนี้ก็ไม่เกิด ในอานาปานสติจะรู้เลยว่ากาย มันสัมพันธ์อยู่กับจิต ถ้าจิตมันยังเกิดยังเวียนอยู่ ตอนนี้เกิดอะไร เกิดเบื่อเบื่อ ถ้าเกิดความเบื่อ กายเป็นไง เห็นกายยัง แต่ถ้าเกิดมันสนุกอ่ะ
อืม
กายยัง เพราะนั้นมันสัมพันธ์กันอยู่ไหม
ผ่านเจ้าค่ะ
สัมพันธ์กันอยู่ เพราะนั้นอานาปานสติคือการเอากลยุทธ์ตรงนี้แหละ ปกติ จิต ตก กายก็
ตก
อ่อนอ่อนอ่อนแรง แต่ถ้าจิตฟู กายก็กระปี้กระเป๋า เพราะนั้นเวลาเข้ามาด่าจิตตก โดนด่าแล้ว แต่วันไหนถ้าเขามาชมจิตฟู ขยันทำใหญ่เลย ถูกไหม เพราะฉะนั้น มันเคยเป็นกลางๆบ้างไหม อ่าทีนี้ปัญหาก็คือว่าทำยังไง เขาชม ก็ไม่ฟู เขาด่า
ก็ไม่เสร็จ
ก็ไม่ตก อืตรงนี้ ทำความไม่เกิด เมื่อตรงนี้ไม่เกิดตรงนี้ก็ไม่เกิด